ผมว่ามันที่มันเกิดปัญหาขึ้นเนี่ยส่วนใหญ่เป็นการไปรับน้องนอกระบบไปรับเองอะ
ค่ะ
แล้ว
ค่ะ
จัดกันเอง
ก็บางทีอาจารย์ไม่รู้
ค่ะ
อืม
แล้วก็มีการถึงแม้จะมีหนังสือขออนุญาตผู้ปกครองก็จริงแต่ว่าจำยอมต้องเซ็นเพราะว่าถ้าไม่เซ็นเดี๋ยวลูกเข้า
เพื่อนๆเขา
เข้า
กับเพื่อน
ไป
กับเพื่อนไม่
ไม่ได้
กันหมดอย่าง
ได้เพื่อน
โอ้โฮ
กรณี
ไป
คำนี้
ล่าสุดนี่คือ
กันหมด
สำคัญ
ครับ
เหตุการณ์ยังไงบ้างนะคะ เรามาคุยเรื่องข่าวล่าสุดที่ทำให้เรื่องนี้เป็น Talk of the Town ดีไหมคะ
อืม
ก็คือจากเหตุการณ์ล่าสุดนั้นก็คือว่าน้องนะคะน้องผู้ที่ประสบเหตุเนี่ย
ครับ
ก็คือถูกหามส่งโรงพยาบาลณขณะที่กำลังแบบเขากำลังรับกันอยู่นี่แหละโดยที่
อืม
ค่ะ
ร่างกายเนี่ยไม่ได้มีบาดแผลอะไรภายนอกเลย
ค่ะ
ครับ
นะแต่ก็คือหามไปก็แล้วก็มีการอ้างถึงว่าน้องมีโรคประจำตัวอยู่แล้ว
อืม
อืม
เคยมีโรคประจำตัวมาก่อนหรืออะไรอย่างนี้แต่แสดงว่าจริงๆแล้วต่อให้ไม่มีโรคประจำตัวเนี่ยสิ่งที่น้องต้องเจอนั่นก็คือการ
ครับ
เขาใช้คำว่าอะไรนะ โดดนะมันไม่ใช่โดดอ่ะทิ้งดิ่งอะไรอย่างเงี้ยนะทิ้งดิ่งหรือว่าแบบบังคับให้กินเหล้าก่อนอะไร
ทิ้งดิ่ง ครับทิ้งดิ่ง
ค่ะ
อย่างเงี้ย
อืม
อืม
ซึ่งก็เหมือนมีการพยายามบอกว่าเอ้ยแต่น้องเขาแบบร่างกายไม่แข็งแรงไงคนอื่นเขาก็ทนได้
แต่มัน
อืม
ซึ่ง
ต้องทนเหรอ
มันต้องทนเหรอ
คือประเด็นนี้เป็นประเด็นที่ค่อนข้างจะอันตรายมากครับแล้วก็เรา
ค่ะ
บ้านเรามองข้ามเรื่องนี้ไปอย่างมาก
ค่ะ
เมืองนอกเนี่ยการที่เขาจะมีการเซ็นหนังสือออกไปทำกิจกรรมอะไรสักอย่างเนี่ยนะฮะเขาจะมีประวัติการแพ้ยานะครับ
ค่ะ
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 ประวัติการโรคประจำตัว
แพ้ผึ้งแพ้อะไรก็บอกให้หมด
นะครับ บางคนแขวนป้ายเลยใส่ในกระเป๋าสตางค์เลยว่าแพ้ยาอะไรเ
ค่ะ
ค่ะ
ป็นโรคประจำตัวอะไรออนยาทานยาอะไรอยู่
ใจเคยเห็นบางคนใส่เป็น
อืม
ติดแท็ก
กำไลไว้เลยใช่เป็นกำไลไว้กับตัวเลย
ใช่ในต่างประเทศเป็นอย่างนั้นเพราะมันสำคัญมากแล้วก็เป็นข้ออ้างไม่ได้เลยว่าน้องเขามีโรคประจำตัวอยู่เพราะบางคนเขาไม่เคยรู้ว่าเขามีก็ได้
อืม
อา
ค่ะ
คือ
จริง
อืม
เขาไม่เคยตรวจมาก่อนเขาเพิ่งมารู้ตอนว่า
อายุยังน้อยอยู่นะคะ
ใช่ครับเพิ่งมารู้ตอนนั้นก็มี
ค่ะ
ค่ะ
นะครับ โรคประจำตัวที่รุ่นพี่ควรจะต้องทราบนะครับก็คือการรับน้องที่ต้องมีปัญหาก็คือ1เลยโรคเกี่ยวกับเรื่องทางเดินหายใจ
หอบหืด
ค่ะ
นะครับโรคหอบหืดโรคเกี่ยวกับเรื่อง
เป็นพื้นฐาน
ซึ่งเด็กเดี๋ยวนี้เป็นเยอะมากด้วย
ใช่ครับภูมิแพ้
ค่ะ
เป็นต้นบางคนมันกระตุ้นจากเช่นเอาไปอยู่ต่างถิ่นไปเล่นไปคลุกกับดินกับทรายอย่างนี้
ค่ะ
สังคมปัจจุบันเติบโตมาลูกคนมีฐานะมากขึ้นบางทีไป
ค่ะ
ค่ะ
เจอฝุ่นเจออะไรก็แพ้ธรรมดาแค่ผื่นคันไม่เท่าไหร่แต่ว่าถ้ากระตุ้นถึงขั้นที่ว่า
อืม หายใจไม่ออก
หลอดลมบวมนะครับหายใจไม่ออกถึงขั้นช็อกได้เหมือนกัน
ค่ะ
อืม
อันนี้ก็เป็นกลุ่มที่1นะครับ
ค่ะ
กลุ่มที่2ก็คือโรคประจำตัวอื่นๆเช่นโรคหัวใจนะครับโรคทางไตโรคทางตับโรคทางเลือด
อืม ค่ะ
นะครับอย่างน้องที่เป็นข่าวที่อ้างว่าเป็นลิวคีเมียเนี่ย
ค่ะ
ค่ะ
คนสงสัยว่าลิวคีเมียมันเป็นโรคมะเร็งเม็ดเลือดขาวทำไมถึงทำให้เกิด
ค่ะ
เสียชีวิตได้
ค่ะ
นะครับจริงๆแล้วมันไม่ใช่ทางตรงแต่มันเป็นทางอ้อมลิวคีเมียหรือมะเร็งเม็ดเลือดขาวเนี่ยทำให้ร่างกายเราผลิตเม็ดเลือดอื่นๆได้น้อยลงโดยเฉพาะเกล็ดเลือด
ค่ะ อื
นะครับในกรณีนี้อาจจะนะครับอาจจะเกิดจากน้องก็มีภาวะเกล็ดเลือดต่ำ
อืม
หรือว่าการรักษาลูคีเมียอยู่จริง
ค่ะ
นะครับแล้วแต่ว่าปกติก็ไม่เป็นไรอะฮะปกติก็คือ
อือฮึ ใช้ชีวิตได้ปกติ
ปกตินะครับก็คือรักษาด้วยยาหรือเคยเป็นมาก่อนนะครับแต่ณตอนนั้นอาจจะเกิดกระตุ้นด้วยการพักผ่อนไม่เพียงพอ
ค่ะ
นะครับได้เครียดก็เป็นไปได้นะครับการ
เครียดเป็นไปได้ไหมคะ
ค่ะ
ทานเครื่องดื่มแอลกอฮอล์
ค่ะ
อืม
นะครับสูบฉีดให้เลือดมันไหลเวียนความดันโลหิตสูงขึ้นนะครับและที่เกิดขึ้นมากๆอย่างมากก็คือเลือดออกไม่หยุดได้
อุ๊ย
นะครับการทิ้งดิ่งที่ว่าเนี่ยไม่ได้อันตรายจากการกระแทกสักเท่าไหร่แต่เป็นอันตรายจากอาการเหวี่ยงนะครับเหมือนเราเอาวุ้นนะครับวุ้นใส่เข้าไปในกระติกน้ำแข็ง
ค่ะ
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 วุ้นนี่คือสมองเรา
ค่ะ
กระติกน้ำแข็งคือกะโหลก
อ๋อค่ะๆ
นะครับคุณอาจจะไม่ได้โยนแรงแต่คุณลองจับเขย่าดูแค่เขย่าเบาๆเนี่ยนะครับ
อืม
เส้นเลือดที่มันเกาะอยู่ตามวุ้นนึกสภาพนะครับว่าวุ้นเนี่ยมีเส้นเลือดเกาะอยู่กับขอบกระติก
ค่ะ
โอ
ค่ะ
นะครับแล้วก็พอเวลาเขย่าปุ๊บหลอดเลือดมันขาดโชะขึ้น
เค
โอ้โฮ
มา แล้วก็ไหลออกไม่หยุดถ้าเป็นคนทั่วไปเนี่ยโอกาสจะเกิดอย่างนี้น้อยมาก
อืม ค่ะ
นะครับต้องกระแทกอย่างแรงถึงจะเกิดขึ้น
ค่ะ
นะครับก็คือมีการมีแรงเหวี่ยงให้มันฉีกขาดแล้วก็เลือดไหลในสมองหรืออุบัติเหตุแล้วก็
คืออุบัติเหตุแรงๆ
คือแม้ว่าภายนอกจะไม่มีบาดแผลอะไรเลย
ไม่อาจจะไม่เห็นเลยครับมันเป็นการเหวี่ยงหรือว่าที่เขาคือที่เราเห็นพี่เลี้ยงเด็กที่จับเด็กเขย่าแล้วเด็ก
ค่ะ อาแล้ว
อา
เรียก shaking baby
เด็กมี ปัญหา
ค่ะ
ค่ะ
แบบเดียวกันครับก็คือ
ค่ะ
หลอดเลือดในสมองมีอาการฉีกขาดแล้วก็มีเลือดออกในสมองไปกดทับศูนย์การหายใจกดทับส่วนต่างๆทำให้เขามีอาการอยู่ๆวูบไปเลย
อืม
เออ
ครับกรณีนี้ถึงจะอยู่ใกล้หมอก็ถือว่า
อืม
รักษายากเหมือนกันใช่ครับ
สุดมือ
อืม
ถึงใกล้หมอผ่าตัดฉุกเฉินก็อาจ จะพิการ <laughs> อาจจะเป็น
ช่วยไม่ได้
ค่ะ
ราชนิทราได้
อืม
ค่ะ
ค่ะ
นะครับอันนี้ก็เป็นประเด็นถามว่าเกิดขึ้นได้ไหมเกิดขึ้นได้ครับแต่ด้วย
และเกิดขึ้นในคนที่แข็งแรงดีได้ไหมคะ
ก็เป็นไปได้บางคนแข็งแรงดีแต่ว่ามีภาวะโรคประจำตัวซ้อนมีภาวะเขาอาจจะไม่รู้ก็ได้ว่าเขาเป็นเช่นความดันสูงนะครับหรือกินเหล้าเยอะๆนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
พวกนี้ก็มีอาการวูบน้ำตาลต่ำนะครับก็ช็อกจากอย่างอื่นได้อาจจะไม่ได้บาดเจ็บทางสมองก็ได้
อืม
ดิฉันว่าเปรียบเทียบของอะเหมือนกับเราทำโทรศัพท์ตกอะถ้ามันตกมุมที่ถูกต้องมันก็แตก
อืม
เออจริง
ต่อให้โทรศัพท์มันไม่เคย
จริงค่ะ
ตกเบาตกอะไรยังไง
ตกมาก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืม
ใช่ครับ
ก็แปลกดี
คือประเด็นนี้เป็นประเด็นสำคัญแล้วก็การทิ้งดิ่งเนี่ยมันเป็นการต้องนึกสภาพก่อนนะครับว่าการทิ้งดิ่งเนี่ยคือให้น้องยืนเฉยๆแล้วเอามือไขว้หลังนะครับหรือยืนเอามือแนบตัวโดยที่เราก็ทิ้งลงไปกับพื้นน้ำโดยที่ไม่มีร่างกายของเราจะมีรีเฟล็กปกติเราจะมี
คือเอาหน้าลงใช่ไหมคะ
ใช่ครับลงทั้งหน้านี้เลยซึ่งตรงเนี้ย
อืม บ้าเหรอ
มันเจ็บมากนะในฐานะเป็นนักว่ายน้ำมันรู้ดีว่าถ้างอผิดองศาขนาดงอแล้วนะเราโดดเนี่ย
ครับ
ค่ะ
ยังแบบโอ้โหสะเทือนตับมากอะ
ไม่อันนี้ตั้งใจให้เจ็บเลยแหละเพราะว่าการทิ้งดิ่งมันคือลงไประนาบเดียวกันหมดคนโดดน้ำเนี่ยสูงเป็น 30-40 เมตรถ้าโดดลงถูกจังหวะก็ไม่เป็นไร
ค่ะ
ค่ะ
อืม
ค่ะ
แต่อันนี้เหมือนเราเอาตัวเองไปตีอยู่กับน้ำซึ่งภาวะหนึ่งเวลาความเร็วตกกระทบกับน้ำเนี่ยมันจะกลายเป็นเหมือนกระดานเลยฮะ
มันคือพื้นอะ
ค่ะ
ใช่ครับ
คือน้ำก็ไม่เป็นน้ำอีกต่อไป
ใช่
กลายเป็นพื้นแข็งๆอันหนึ่งนี่แหละ
ใช่
ใช่ครับ
อืม
อันนี้ก็เป็นไปได้สิ่งที่เกิดขึ้นในข่าวก็
ค่ะ
พบได้เหมือนกันเป็นกรณีที่เกิดการเสียชีวิตได้
อา
ค่ะ